สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ พบกันในช่วงก่อนออกนะครับกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาทบทวนสูตร3ตัวให้ดูอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมาดูว่า วันที่ 16 เมษายนนะครับได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับที่ถูกรางวัลกัน แล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอบใจสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กัน นะครับ วันที่ 16 เมษายนนะครับเลขที่เราฟันธงให้ตัวเดียวจะเป็นตัวนี้ นะครับเลข2นะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้นะครับไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้ติดไว้นะครับเลข2นะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ วันที่ 16 เมษายนนั่นเอง นะครับทีนี้เลข2ตัวนี้นะครับมีที่ไปที่มานะครับมีวิธีคิดวิธีคำนวณนั่นเองนะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับจะได้แบบนี้ทุกงวดเลย นะครับ คิดได้ตัวเดียวนะครับคิดได้4ออก4 4ออก4นะครับ6ออก6 8ออก8แล้วก็9ออก9งวดที่ผ่านมา ทีนี้วันที่ 16 เมษายนนะครับ อย่างที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วจะได้เท่ากับเลข2นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พยายามเลือกเลข2นะครับ ไปที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับเพราะว่าทุกงวดที่ออกมาจะอยู่ที่หลักร้อยทุกงวดเลยนะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ว่าเลข2ตัวนี้จะออกไปที่ตำแหน่งหลักร้อยนั่นเอง นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าเลข 4 4 6 8 9 2 คิดกันยังไงนะครับมีที่ไปที่มานะครับใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับลองฝึกคิดไปพร้อมๆกัน นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับวันที่ 1 เมษายนนะครับงวดที่เพิ่งออกไปกับเลข 907 นะครับที่ถูกกันงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เลขก็จะไปออกงวดหน้าวันที่ 16 เมษายนนะครับ ก่อนที่จะคำนวณทุกครั้งนะครับรางวัลที่ 1 2 ตัวล่างเลขหน้าครั้งที่ 1 ที่ 2 ต้องเรียงให้ถูกต้องเลขท้ายก็เช่นกันนะครับ1 2 เรียงให้ถูกต้อง ตามที่กองสลากเขาตักเขาตวงนะครับห้ามสลับกันนะครับ เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ ตัวไหนตักก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง นะครับ จุดที่เราต้องคำนวณนะครับให้ดูตรงนี้ จุดแรกไปดูหลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาลตรงนี้นะครับ หลักหน่วย2ตัวล่างนะครับไปบวกหลักร้อยครั้งที่2เลขหน้า ตรงนี้นี่คือจุดแรก จุดต่อไปนะครับไปดูหลักพันรางวัลที่1ตรงนี้ ไปบวกกับหลักร้อยครั้งที่ 1 เลขหน้าตรงนี้ นี่คือจุดที่ 2 นี่คือจุดที่เราต้องคำนวณนะครับ ตรงนี้บวกกันแล้วก็ตรงนี้บวกกันนะครับ วิธีการตั้งตัวเลข เริ่มต้นนะครับให้เอาตัวนี้บวกกันก่อน9บวก9ได้18ให้เราตั้ง8แบบนี้ ให้ตั้ง8ไว้นะครับตั้งเบิ้ล นะครับบวกได้เท่าไหร่นะครับให้ตั้งเบิ้ลแบบนี้ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ7บวก1ได้8มาวางตัวนี้ นะครับส่วนตัวข้างหลังนะครับให้ทุกคนวางเลข8ทุกครั้งเลย นะครับวางเลข8ทุกครั้ง ดูให้ดีนะครับตรงนี้ต้องวางทุกครั้งนะครับนี่คือวิธีการตั้งตัวเลขนะครับ วิธีการบวกเลขนะครับให้ทุกคนบวกลงมานะครับ8บวก8ได้16แบบนี้8บวก8ได้16แล้วเอาเลข6กับเลข6บวกกันก็จะได้เท่ากับเลข2นั่นเอง นี่คือผลลัพธ์ที่เราคิดได้นะครับลองไปทำดูนะครับทำตามที่ผมแนะนำแบบนี้ นะครับ ผลลัพธ์ที่เราได้นะครับวันที่16 เมษายน นะครับหรือว่างวดหน้านั่นเอง แบบนี้ คือเลข2นะครับนี่คือที่ไปที่มาของเลขที่เราได้ เกริ่นให้ดูเมื่อสักครู่นี้ นะครับลองไปทำดูนะครับมีเวลาว่างนะครับ ทีนี้เรามาดูการจับคู่3ตัวบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาทบทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะว่าคิดกันยังไงนะครับแล้วเราก็จะมาคิดงวดวันที่16 เมษายนด้วยเลยนะครับว่า จะได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ ใครชอบคิดใครชอบคำนวณห้ามพลาดนะครับผมเพราะว่าสูตรตัวนี้ยังถูกต่อเนื่องนะครับยังปังต่อเนื่องยังไม่ผิดเลยนะครับผม เราจะทำให้ดูจากวันที่1เมษายนนะครับก็คืองวดที่ออก652นั่นเองใครที่ดูเป็นประจำนะครับคงพอจำวิธีการตั้งตัวเลขได้ เรานำปีพ.ศ.มาตั้งนะครับทั้ง3หลักเลยนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะครับ ไปดูที่ตำแหน่งหลักร้อยก่อน ให้เราวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่1กับหลักหน่วยรางวัลที่1ตัวนี้ บวกกันนะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่2เลขท้ายนะครับ หลักร้อยนะครับต้องใช้จุดนี้ตลอดใครดูงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้นะครับ หลัก10วงไปที่หลักแสนรางวัลที่1กับหลักพันรางวัลที่1ตรงนี้บวกกันนะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่2เลขหน้านั่นเอง หลัก10ใช้จุดนี้ตลอดนะครับมีปากกากระดาษก็มาร์กตำแหน่งไว้ งวดถัดไปทำเองได้นะครับ ส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับวงไปที่หลักพันรางวัลที่1ไปบวกหลัก10รางวัลที่1ตรงนี้ แล้วก็หลัก10ครั้งที่1ของเลขหน้า นี่คือจุดที่เราต้องคำนวณในแต่ละหลักนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขง่ายๆนะครับ6บวก2ได้8มาตั้งตัวนี้ เลข9ก็มาตั้งได้เลย นะครับ4บวก7 11คือ1มาตั้งตัวนี้ เลข1มาตั้งได้เลย 7บวก5ได้12มาตั้งตรงนี้ แล้วก็เลข7มาตั้งตรงนี้ วิธีการบวกเลขนะครับให้ทุกคนบวกลงมานะครับ8บวก5ได้13ก็คือเลข3 9บวก6ได้15ก็คือเลข5บวกให้เหลือตัวเดียวเป็นเลข8 8เพิ่มเป็น9เป็น0เป็น1แล้วก็เป็น2จะมีทั้งหมด5ตัวนะครับหลักร้อยนะครับ1บวก5ได้6 1บวก6ได้7 6บวก7ได้13ก็คือ3 3เพิ่มเป็น4เป็น5เป็น6แล้วก็เป็น7จะมี5ตัวเหมือนกันนะครับหลักหน่วยบวกกันได้7ทำเหมือนกันทุกหลักนะครับได้13ก็คือ3บวกกันได้10คือ0 1 2 3 4และก็5ทำเหมือนกันนะครับจะแตกต่างกันที่หลักร้อยหลัก10มี5ตัวนะครับแต่หลักหน่วยมี6ตัวนะครับจะมากกว่าตัวหนึ่งนะครับถ้าเราจับคู่กันนะครับหลัก10หลักหน่วยจะได้ทั้งหมด30คู่30คู่นะครับถ้าเราไปคูณหลักร้อย5ตัวเนี่ยจะได้ทั้งหมด150ชุดคงจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ไหวนะครับเราจะคัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือ15คู่นะครับวิธีการคัดนะครับให้เราไปคัดที่หลักหน่วยออกมาก่อนให้เราวงตรงนี้หลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้านะครับไปบวกหลัก10ครั้งที่1เลขท้ายนะครับตรงนี้บวกกันแบบนี้บวกกันได้11นะครับ7บวก4 11ได้1ให้เรามาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้แล้วเราก็บวกคู่ของมัน1บวกได้7หลังจากได้7แล้วนะครับให้ทุกคนมองไปที่หลักหน่วยนะครับให้เราเลือกตัวเลขที่เป็นเลขคี่เหมือนเลข7นะครับออกมานะครับจะมีอยู่3ตัวก็คือเลข1เลข3และก็เลข5แบบนี้ทีนี้จับคู่กันก็จะได้15คู่แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดตัวเลขให้เหลือแค่3ชุดได้ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะไปตัดที่หลักร้อยเราจะฟันธงมาแค่ตัวเดียวหลัก10ก็เช่นกันนะครับหลักร้อยนะครับตำแหน่งสุดท้ายบวกกันได้7นำมาวางนะครับหลัก10บวกกันได้11คือ1มาวางเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็บวกคู่ของมัน7บวก6ได้13 3ตัวแทน8 1บวก6ได้7 7ตัวแทน2คำว่าตัวแทนนี่ผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของ5นะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับผลบวกของ5นะครับ3บวก5ได้8 8บวก5ได้3นะครับ7บวก5 12 2บวก5ได้7ผลบวกของ5เราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับคงพอเข้าใจนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาคัดตัวเลขออกมาจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่มาพร้อมกันแบบนี้ 8 ฟันธงไปที่หลักร้อย 7 ฟันธงไปที่หลัก10เราก็นำ8 7 ตัวนี้นะครับไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็น8 7 แล้วก็1ตัวแรก8 7 3 แล้วก็8 7 5 ทุกงวดนะครับจะได้ตัวเลข3ชุดแบบนี้นะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ1มีนาเราคำนวณออกวันที่16มีนานะครับงวดนั้นกองสลากเขาตักมา873นั่นเอง นะครับถ้าเราตัดถูกต้องนะครับตัวเลขก็จะออกแบบนี้ เราไปลุ้นรางวัลได้นะครับ3ตัวข้างหน้าดวงใครดวงมัน นะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลอีก เราก็แค่ไปจดข้อมูลให้ถูกต้องตามที่ผมแนะนำนะครับเรียงให้ถูกต้องนำปีพ.ศ.มาตั้ง หลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยแบบนี้ จุดเราก็ใช้จุดเดิมนะครับแต่ตัวเลขจะไม่เหมือนเดิมนะครับในแต่ละงวด หลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันนะครับนี่คือหลักร้อยนะครับและอีกจุดหนึ่งหลักร้อยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง นะครับ ไปดูที่หลักสิบบ้างนะครับวงไปที่หลักแสนกับหลักพันตรงนี้บวกกัน แล้วก็หลักสิบครั้งที่2เลขหน้า หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักพันกับหลักสิบ รางวัลที่1นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1เลขหน้า ไม่ใช่นะครับตรงนี้ผิดนะครับผิดจุดนะครับ ต้องเป็นหลักสิบครั้งที่1เลขหน้านะครับ8บวก5 8บวก3ได้11คือ1เลข5มาตั้ง นะครับ0บวก5ได้5แล้วก็เลข0มาตั้ง นะครับ5บวก7ได้12มาตั้ง ตรงนี้ตรงกลางนะครับหลัก10ครั้งที่1นะครับบางครั้งก็จำผิดนะครับ ต้องเป็นจุดนี้นะครับอย่าจำผิดเหมือนที่ผมทำนะครับจะผิดเพี้ยนทันทีนะครับตัวเลข2ตัวนี้ แล้วก็บวกลงมาได้6นะครับบวกลงมาได้11คือ1ได้เท่ากับเลข7 8 9 0และก็1นี่คือหลักร้อยในงวดถัดไปนะครับ5บวก5ได้10คือ0 0บวก6ได้6บวกกันได้6นะครับ6เพิ่มเป็น7เป็น8เป็น9เป็น0นี่คือหลัก10 2บวก5ได้7 2บวก6ได้8บวกกันได้5ได้6ได้7ได้8ได้9แล้วก็ได้0นะครับ อย่าลืมนะครับหลักหน่วยจะมีมากกว่าตัวหนึ่งนะครับมี6ตัวนะครับ จับคู่กันก็เหมือนเดิมนะครับจะได้30คู่ทุกงวด นะครับ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก็คือ15คู่ เราก็วงไปที่ตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับหลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้าบวกหลัก10ครั้งที่1เลขท้ายตรงนี้ เป็นตัวตัดนะครับบวกกันได้5แล้วก็มาวางตัวนี้ แล้วเราก็บวกคู่ของมัน5บวก6ได้11ก็คือ1นั่นเอง หลังจากได้1แล้วนะครับเราก็ต้องมองไปที่ เลขที่ แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับถ้าเป็นเลขคู่เลือก680นะครับแบบนี้เป็นเลขคี่579จับคู่ได้15คู่ นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะตัดให้เหลือแค่3ชุด นะครับจุดนี้แหละสำคัญนะครับหลักร้อยบวกกันได้3นะครับ หลัก10บวกกันได้9มีวิธีคิดนะครับตำแหน่งนี้สำคัญมากนะครับเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อยากคิดเป็นทำเป็นเดี๋ยวจะบอกให้ว่า ตัวนี้คิดกันยังไง ฟันธงออกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับ เราบวกกันนะครับได้9 9ตัวแทนเป็นเลข4นะครับคงพอเข้าใจนะครับผลบวกของ5นั่นเองนะครับ6บวก9ได้15 5ตัวแทนเป็นเลข0นะครับผลบวกของ5นะครับอย่าลืม เสร็จแล้วนะครับเราก็ฟันธงตัวเลข ตัวไหนที่มาพร้อมกันตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นที่สุด เป็นเลข9ตัวที่มาพร้อมกันจะเป็นตัวที่เด่นที่สุด เป็นเลข0จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ นำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้จะเป็นเลข9 0 5 9 0 7แล้วก็9 0 9แบบนี้ เราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขจาก30เหลือ15จาก15เหลือแค่3ชุดแบบนี้ ไม่มากและก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับวันที่16มีนาคมนะครับออกวันที่1เมษายนนะครับเพิ่งออกไปนะครับ907ถูกกันทุกคน นะครับถ้าเราตัดถูกต้องนะครับ9 0และก็7ก็คือตัวนี้ คือเลขที่ออกนั่นเอง นะครับทีนี้สูตรทุกสูตรที่เรา ทำให้ดูนะครับทุกคนสามารถคิดแล้วก็ทำด้วยตนเองได้เพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนแบบนี้ นะครับชัดเจนทุกจุดนะครับเพียงแค่เราไปจดตัวเลขเรียงให้ถูกต้องแค่นั้นเอง นะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับ ทุกตำแหน่งมีความสำคัญนะครับเรารู้หมดแล้วนะครับแต่เลขจะเหลือแค่3ชุดเราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมเข้าไป มีวิธีคิดนะครับจุดนี้ นะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นอยากทำเป็นอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับผมส่งให้นะครับ ให้ทักมาสอบถามระเบียบการได้นะครับตามเบอร์นี้ 0829219058 นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line นะครับทักมาสอบถามระเบียบการได้ว่าจะส่งกันยังไง นะครับหรือใครอยากพูดคุยกันนะครับ โทรมาได้เลยนะครับเป็นเบอร์เดียวกัน เบอร์นี้แหละ นะครับสูตรที่ผมจะส่งไปให้ก็จะเป็นแบบนี้ จะวงไว้ให้ทุกจุดแบบนี้นะครับ แบบนี้ จะเพิ่มตัวนี้เข้าไปตัวไหนบวกกันมาวางนะครับตัวไหนบวกกันมาวางนะครับเลขจะได้3ชุดแบบนี้ทุกงวดเลย นะครับสนใจอยาก เรียนรู้เพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามานะครับเราจะช่วยสรุปตัวเลขแล้วก็ ช่วยดูแลการวิธีคิดการคำนวณทุกงวดไปนะครับ เราคิดค่าดูแลแค่งวดละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่เราดูแลกันเป็นปีนะครับดูแลกันยาวๆนะครับอยากได้ติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับ เพราะเราต้อง ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับผม เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูซิว่าวันที่ 16 เมษายนนะครับเราคิดได้เลขตัวไหนบ้างนะครับเตรียมปากกากระดาษจดนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตั้งเหมือนกันหมดนะครับปีพศนะครับตรงนี้ จุดก็ใช้จุดเดิมนะครับเลขเพิ่งออกไปคงพอจำได้นะครับหลักร้อยหลักหน่วยบวกกันนะครับนี่คือฝั่งหลักร้อยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือหลักร้อยครั้งที่2เลขท้าย ฝั่งหลักสิบ วงไปที่หลักแสนกับหลักพัน บวกกันแล้วก็หลักสิบครั้งที่2เลขหน้า หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับหลักพันกับหลักสิบบวกกัน รางวัลที่1นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับตำแหน่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ไม่ใช่จุดนี้นะครับใช้จุดนี้ตลอดนะครับผม9บวก7ได้16ก็มาตั้ง เลข2ก็มาตั้ง นะครับ0บวก7ได้7ตรงนี้เลข1มาตั้ง7บวก0ได้7ก็มาตั้งตรงนี้เลข1ก็มาตั้ง แล้วเราก็บวกลงมานะครับได้11คือ1 2บวก6ได้8บวกกันได้9 0 1 2แล้วก็3นี่คือหลักร้อยวันที่16เมษายนนะครับงวดหน้า ได้2ได้7บวกกันได้9 0 1 2แล้วก็3นี่คือหลัก10จดไว้ดูได้นะครับ7บวก5 12นะครับ1บวก6ได้7 9 0 1 2 3แล้วก็4แบบนี้นี่คือหลักหน่วยนั่นเองเวลาจับคู่กันนะครับหลัก10หลักหน่วยก็จะได้30คู่ นะครับ30คู่นะครับเราจะตัดให้เหลือแค่15คู่คือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ เราก็ใช้จุดเดิม นะครับก็คือจุดนี้ บวกกันนะครับ1บวก9ได้10คือ0นะครับมาวางตัวนี้ จะเป็นตัวตัดหลักหน่วยนะครับแล้วเราก็บวกคู่เข้ามัน0บวก6ได้เท่ากับ6เพราะฉะนั้นนะครับวันที่16เมษายนนะครับตามสูตรแล้วนะครับหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคู่ นะครับเพราะว่าตรงนี้บวกกันได้เลขคู่นั่นเอง ที่จริงเลขคู่มีทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับ0 2 4 6 8แต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมด เลือกตัวที่มากับสูตรแบบนี้ ก็คือ 0 2 และก็ 4 นั่นเอง เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดเพราะฉะนั้นเลขก็ต้องมากับสูตรนี้แหละ นะครับ0 2 4นะครับถ้าจับคู่กันก็จะเป็น15คู่ บางคนจับคู่ไม่เป็นนะครับผมจับคู่ให้ดูนะครับแบบนี้ นะครับหลักร้อยจะเป็น9 0 1 2 3นะครับ หลักร้อยนะครับ หลัก10 9 0 1 2 3เหมือนกัน หลักหน่วยที่เราเลือกไว้0 2 4แบบนี้ นะครับ จับคู่ให้ดูนะครับตัวเลขวันที่16เมษายนนี่เป็นโครงสร้างตัวเลข วันที่16นะครับเมษายนนะครับ หลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะครับปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับวันครอบครัวนะครับ15คู่ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเลข3ชุดภายในนี้คือตัวไหนนะครับเพราะว่าหลักร้อยเราตัดเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้น หลัก10ก็ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับเราต้องรู้จุดนี้ จุดนี้ ผมส่งให้นะครับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มายุยงส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับใครที่ชอบเสี่ยงอยู่แล้วอยากได้สูตรไปคิดเองอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมาก็ติดต่อสอบถามระเบียบการเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้ 0829219058 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับหรืออยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับโทรมาคุยได้ นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่ 16 เมษายนนะครับสูตรนี้จะถูกต่อเนื่องอีกได้หรือไม่นะครับมีความมั่นใจนะครับ สนใจอยากได้สูตรไปคิดเอง ก็อย่างที่บอกไว้นะครับคิดค่าดูแลแค่งวดละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับ เราเริ่มต้นดูแลกันที่1ปีนะครับ ดูแลกันยาวๆนะครับให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยสรุปตัวเลข ให้ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวด นะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีๆจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีเงินมีทองนะครับในช่วงปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์งวด วันที่ 13 14 ที่จะถึงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ